ค่อยๆไป
ผมดันมาแล้วนะสองคนไก่มาร์ค
ยึดบ้านไหม
ค่อยๆ
ดึงศพออกไปอีกบ้านดึงศพไปโล่งๆหน่อยดิเพื่อนฮัลโหล
เล่นหลังบ้านกลับมาเล่นหลังก็หลังทะลุหลังทะลุ
โล่งๆเนี่ย
ยื้อเล่นยื้อเล่นยื้อไอ้มาร์คเล่นยื้อไม่ต้องรีบไอ้มาร์คเล่นยื้อไว้อย่าวัดมาก
เล่นบ้านเลยกลับมาเล่นบ้านหมดเลยกลับมาเล่นบ้าน
ไอ้มาร์คกลับมาไอ้มาร์คกลับมาปล่อยมันปล่อยมันสวยสวยสวยรีบกลับไปเติมในไฟ
เอ้ยมา
เป็นมีดโอเคเป็นมีดโอเค
เป็นมีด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 คือแล้วเพื่อน
ดูศพด้วยดูศพด้วยนะ
เคเป็นมีดโอเคเป็นมีด
มันห่อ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 
เอาศพไปเอาศพไปเอาศพไปต่อกูหน่อยต่อกูหน่อยหมาต่อกูหน่อย โดนแล้วมันโดนแล้วมันโดนแล้วไอ้ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
เราไม่ห่อ
เราไม่ห่อนะเราไม่ห่อนะ
เราไม่ห่อ
ปล่อยมันห่อไปเลย
เราไม่ห่อเพื่อนเราไม่ห่อ
พี่ดูเต็นท์ด้วยนะมันเอาเพื่อนไปแอบตรงเต็นท์
อย่ามืนกันกู
อย่าเอ้ยไปเติมไฟไปเติมไฟ
อุ้ยเหี้ย
กลางไฟหน่อยกลางไฟหน่อย
สัตว์เลย โดนเสียเมะฆ่าไอ้ควย เพิ่งด่าหลับไปหยกไอ้เหี้ยกูจะไม่ฟรีดิไฟนี้
ไอเคเป็นมีด ไอเคเป็นมีด
แต่ละเรียกเพื่อนโคบดีละ ละเรียกเพื่อนโคบดีละ แต่ละ
โอ้
นี่ทุ่งทุ่งดงสมุนไพรออกมาดิ
จอกตายเหี้ยโง่
โอเคเป็นมีด เอาตรงกลางเอาตรงกลางเปลี่ยนมีด
ไปไว้เพื่อน ชุบได้ชุบได้
คุยเหี้ย
สวยกว่านั้นดึงสมบัติดึงสมบัติ
ตายดิสัตว์ตายปะตายปะตายตายดิเหี้ย
แกงขี้ล้อไอ้สัตว์แกงขี้ล้อไอ้เหี้ยไอ้คุยไอ้ฟรี
ไอ้ตรงกลางเปลี่ยนมีดตรงกลางเปลี่ยนมีดขยายเสียงคนนี้
ไปเลยพี่
ไม่มีใครจับไม่มีใครจับไม้แล้ว
ไหวไปเหี้ยแปะเหี้ยแปะไหวไปสัตว์
ตาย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  สว่าง
สวย
สว่างช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วย
ไอ้หลังแล้วมันโดนบูทใครอ่ะตรง
หน่อยช่วยเพื่อนหน่อย ไอ้ศพยังไม่เคลียร์เพื่อน ศพยังไม่เคลียร์
ศพยังไม่เคลียร์ศพยังไม่เคลียร์ศพยังไม่เคลียร์ศพ
ไอ้มึงเอาศพไปแอบเอาศพไปแอบอย่าเอาศพไปทิ้ง
ตายดิเหี้ย
เกลพี่กำลังไปช่วย
ยังไม่ต้องห่อนะเว้ยยังไม่ต้องห่อ
อย่าห่อนะเว้ยกระจายเสียงด้วยอย่าห่อนะเว้ย อย่าห่อนะเว้ยอย่าห่อนะ
เอาศพมาไว้ตรงกลางกระจายเสียงกู
เอาไว้หมดอย่าห่อนะอย่าห่อนะ
เอาศพกลางถนนเพื่อนเอาศพ
เอาศพมาไว้ตรงกลางฟังเสียงกู
ที่โล่งที่โล่งเอาศพที่โล่งเอาศพที่โล่งเอาศพที่โล่ง
ไม่จับไม้กันแล้วนะไม่จับไม้กันแล้วนะไม่จับ
ไอ้มีตัวไปเบิกรถมีตัวไปเบิกรถ มีตัวไปเบิกรถเพื่อน
ไม่จับไม้กันแล้วนะไม่จับไม้กันแล้วนะ
เอาศพมา
เอาศพมาด้านหลังเอาศพมาด้านหลังเลยเอาที่โล่งเลยที่โล่งเลย
ฮะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
หน้าปั๊มเอาศพมาหน้าปั๊ม
วิ่งไง วิ่งไงอีโมโมเนี่ยนะคิดได้ไงอ่ะ
เอาศพมา
ยังมีตัวบนรถอีก2-3 คนนะ
ศพที่กระจายเอาถือ
เดี๋ยวกูไปขึ้นรถปั๊มนะกูไปขึ้นรถปั๊มมันนะ
ไม่ต้องห่อนะไม่ต้องห่อนะไม่ต้องห่อนะ
เฮ้ยใครเอาศพไปไหนอะใครเอาศพไปไหนอะ มึงกลับมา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 
เทียวต้องถือตรงนี้วิ่งไปว่ะเทียว
เฮ้ยหาเพื่อนด้วยนะหาเพื่อนด้วยนะ
ตอนนี้เราศพสองที่นะเพื่อน
ไม่ศพมาวางที่เดียวหน้าปั๊มหน้าปั๊มเดี๋ยวมัน
เฮ้ยมันบินมาคนนึงมันบินมาคนนึงตรงกูตรงกูบินบินบิน
ฟังหยองหน่อยฟังหยองหน่อยมันตอมมาตรงกลาง
ตรงกลาง
เปลี่ยนมีดเลยเพื่อนเปลี่ยนมีดเลยอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยสวย เอาศพมาไว้เอาศพมาไว้ตรงกลาง ใครเอาศพมึงฟังกูนะใครเอาศพไปแอบตรงไหนเอามาไว้ให้หมดอย่าปล้นนะห้ามปล้นเด็ดขาด
เฮ้ยเอามาดิเนี่ยแท็กดำแท็กดำพี่
เพื่อนรอดหมดยังอ่ะจะได้
พี่ไปดูเพื่อนรอบๆก่อนนะดูรอบๆหน่อย
โป้น่าจะยังไม่รอดป่ะครับ
โป้เลยโป้
รอตรงหน้าปั๊ม
รอแป๊บนึงก็ได้รอแป๊บนึงก็ได้
มึงโยกมาอีกฝั่งหนึ่งดิ ไปตรงกลางไปตรงกลาง
แล้วคุณอยู่ไหนวะ
อย่าปล้นนะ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 
ไม่ปล้นนะเว้ยไม่ปล้นนะ
มึงบอกเพื่อนเข้าวอยหมดดิ
นี่ขนาดในไฟกูมาที่หลังยังไหวงง
หมดเขาวอยหมด
ใครเอาศพแบบไปตรงไหนมึงเอามาตรงนี้ดิ ตรงหลังไฟดิ
กูช่วยบัมหามาดิกูช่วยบัม
ใครเอาศพไปแอบตรงไหนมึงไปหยิบออกมานะเว้ยใครเอาศพไปแอบตรงไหนไปหยิบออกมา
เหี้ยไอติมก่อนเลยไอติมเจ้าปัญหามานี่มาสัตว์
ไปที่ไหนกันครับ
อย่างซวยเลยเฮีย
บน
ต้องรอป่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใครหายไหมคู่ใครหายไหมคู่ใครหายไหม
เหลือไอโป้น่าจะเหลือไอโป้ป่ะ ไม่แน่ใจอ่ะ
ไอ้ปานรอดแล้วเหลือไอ้โป้เคสเดียวใช่ไหม
เฮ้ยคน
ไปซ่อนตรงไหนเอามา
ฟังกูนะคนที่ไม่ต้องอุ้มอ่ะมีไอละกูและใครอีกขอคน
หมอมาขอศพแล้วนะผมบอกว่าเดี๋ยวผมขอปล้นนะ
ยื้อ ถ้าตลอมาก็คุยถ้าตลอมาก็คุยก่อนคุยก่อน ตลอไม่น่ามาหรอกช่วยเคสอยู่ถ้าตลอมาคุยยื้อก่อน
มึงฟังกูก่อนเมื่อกี้เนี้ยใครที่โดนห่อใครโดนมันห่อ
หนู
ใครวะ
ฟ้าเองพี่
ไอ้ฟ้าไม่ได้กดเคสใช่ปะ
ไม่ได้กดอะไรเลยพี่ไม่ได้กด
โอเคสวยสวยสวย
เคสเพื่อนเราอยู่ตรงบ้าน SC เลยตอนเนี้ย
เจอที่ดูเซ็ตหน่อย
ใครอุ้มศพมาไว้ในแท็กอะ อุ้ยมัน แท็กดำแท็กดำ
เฮ้ยมันนะเนี่ย
เอ้ยมันห่อศพมาเหรอ
มันห่อ
ใช่ห่อศพห่อศพห่อศพ
บัมดิบัมดิบัมดิบัมมันดิ
มันห่อเพื่อนตัวเอง
มันห่อเพื่อนตัวเอง
เพื่อนตัวเอง
บัมเลยบัมเลย
ห่อเพื่อนมึงรู้ปะเนี่ย
มันห่อได้เหรอ
บัมดิบัมก่อนบัมก่อนเอามันก่อนเอามันก่อน
เล่นก่อนเล่นก่อน
เอามันให้พังก่อนก่อนที่ตำรวจจะมาเห็นไอ้เหี้ยตำรวจเห็นเคสมันจะช่วย เออบัมออกไปบัมออกไปพังแล้วพังแล้วสวย
พัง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 
ลงลงลง
ชุบศพมาด้วยนะมึงชุบศพมาด้วยนะ
เฮ้ยมึงฟังกู
เฮ้ยมึงรู้ความไหมเนี่ยมันห้ามห่อเพื่อนไหนเหี้ย
มึงชุบมันปะล่ะ
เฮ้ยแม่มึงชุบศพชุบตรงไหนชุบศพไหนชุบศพไหน
รู้แล้วค่ะ
มันห่อตัวเองได้เหรอวะมันห่อตัวเองได้
เตรียมนะเตรียม
ให้ตลอจับตีให้ตลอจับ
เฮ้ยคุยกับตอรอก่อนคุยก่อนคุยก่อนไม่มีเคสบอกไปดิว่าไม่มีเคสมาทำไม
เดี๋ยวผมบอกเองเดี๋ยวผมบอกเอง
ตลอจับตรงนู้นอ่ะ
ละครไปเกี้ยว
เกิดยัง
ไอ้เหี้ยมันห่อได้เหรอไอ้สัตว์มึงมั่วอะไรอ่ะ โชว์อะไรอีกแยะโชว์อะไรโง่ๆอีกแยะไอ้เหี้ย เออไอ้เหี้ยห่อเพื่อนทุเรศจัดไอ้สัตว์เล่นอย่างทุเรศไอ้เหี้ยอุ้มมันไปอุ้มมันไปตรงกลางดิ
มันห่อเพื่อนตัวเองนะ
มันห่อเพื่อนตัวเองเมื่อกี้
มันทำได้เหรอวะ
เฮ้ยรถมันหลุดนะปล่อยแม่งมัน
ใครไม่รู้อุ้มมาแท็กมัน
กูยื้อนะตำรวจถามบอกไม่มีเคสห่อนะ
ใส่หมูด้วยรวยจ้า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 
อยู่เลยควายเรียกคน 22 คนเองนะเนี่ยร้องดิมึง22 คนอ่ะ
ไฟเหมือนหมูเลยอ่ะเหมือนไก่
จำกูไว้กูเมเจอร์ซีนีเพกไอ้เหี้ย
กูเมเจอร์ซีนีเพกมีควยแล้วป้า
ไอ้เหี้ยแก๊ง
เพื่อนตัวเองมาเปิดเคสด้วยไอ้เหี้ย
แก๊งเหี้ยนี่อย่างโง่เลยโดนกูเหลี่ยมไปสัตว์เหลี่ยมไปเหลี่ยมมางงไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
ซีนีเพกยืนหนึ่งเว้ยไอ้เหี้ยกระจอก
โดนกูเหลี่ยมดิโง่ กูไม่ได้กลัวพวกมึงหรอกไอ้เหี้ยกูกลัวหน่วยงานไอ้ควายสัตว์ ผมหน้าว่ะไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ย
ต่อให้มึงได้สกอร์กูไปแต่กูรู้ความต่างมึงกับกูไอ้เหี้ยไฟแม่งคนละระดับเลยคุย
หลังจากนี้ไม่มีแล้วโอกาสอะที่จะชนะพวกกูอะไอ้เหี้ยถ้าไม่มีแล้วไอ้สัตว์
มันจะไม่ยอมนะมันจะระงับ
10 20 ไฟก็ไม่มีทางชนะ
ไอ้มันชอบ
ไหนไหนอยู่ไหนตัวกูเองอยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวกูเอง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 อยู่ไหน
อุ้มกองนี้หมดอ่ะ
เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
แบ่งคนห่อ เพื่อนไอ้เหี้ยเอาไปรอด
เกะกะทำไมเนี่ย ไหนวะไหนอะ
ตลอรถตลอบอส
ไหนขั้นไหนฮัลโหลครับ
ที่อยู่งั้นแหละบอสเมื่อกี้นั่นน่ะเปิดบอสอยู่นะ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลตำรวจจะมาเอาศพเหรอครับ
ครับหมอให้มาเอาครับหมอให้มาเอา
แล้วมันมีเคสอุ้มไหม
มันไม่มีครับแต่ว่าหมอ
ถามในอินครับถามในอินดูลองถามดู
น้าไม่อยู่ครับ
บอสอ้างกดอ้างกด
หมอขอแล้วครับ
ตำรวจมาแล้ว
หมอพี่พวกพี่ไม่ให้ส่ง
บอสตำรวจมานะบอสคุยหน่อยบอสตำรวจมาบอสคุยหน่อย
คือแล้วนายอินไปไหนครับยศใหญ่กว่านี้มีไหม
บอกว่าเคสออกไปแล้ว
น่าจะ
มันไม่มีเคสนะครับ
ห่อเพื่อนอีกแล้วเนี่ยมันมาห่อเพื่อนอีกแล้วเนี่ย
คือห่อเพื่อนครับห่อเพื่อนนะ
นี่ไง
ห่อเพื่อนนะเนี่ยอันเนี้ยห่อเพื่อนนะเช็คดิตำรวจเช็คดิมันห่อเพื่อนไม่ได้นะเนี่ย มันห่อเพื่อนไม่ได้นะ
มันห่อได้เหรอวะ
มันห่อเพื่อนไม่ได้นะครับลองชุบดิลองชุบดิห่อเพื่อนนะเนี่ยชุบดิชุบดิ
จับด้วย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 ครับ
มันห่อเพื่อนไม่ได้นะครับ อันเนี้ย
เคดุมครับจับเลยครับไอ้โง่บอลมาทำควยเลย
ทำอะไรอ่ะ
ขอศพได้ครับ
ดูครับดูว่าเป็นใครครับดูครับ
เอา
เนี่ยครับห่อเพื่อนครับออกเลยครับตำรวจออกเลยออกเลยครับ
ปิดมาดิปิดมาดิ
ห่อเพื่อนตัวเอง
ทำที่อะไรสัตว์เลื้อนไอสัตว์ไอ้เหี้ยหวยเสียเหลี่ยมกูไม่พอไอ้เหี้ยบอลยังโง่อยู่เหมือนเดิมเลยสัตว์
จับหน่อยจับหน่อย
จับดิครับอุ้มมาจับเลย เราเก็บวุธเราเก็บวุธเราไม่ตีตำรวจเก็บวุธ
เก็บอาวุธเก็บอาวุธเก็บอาวุธให้หมดเพื่อนเก็บอาวุธให้หมด
ยศใหญ่อยู่ไหมครับ เฮ้ยเคสเพื่อนเรารอดยังเคสเพื่อนเรารอดยัง
ยัง มันจะเอาเคสไปตรงไฟนะมันจะเอาเคสไปตรงไฟนะมันขับขึ้นเมืองบนไปทางฟิกนะ
มาทางไหนอ่ะ
ขอศพด้วยครับ
งั้นเราไปดักมันเลยปะเพื่อน
มันบอกว่า
ฮัลโหลครับยศใหญ่อยู่ไหมครับนี่อยู่ไหม
เดี๋ยวจะปล้นก่อนเดี๋ยวจะปล้นก่อน
คือมันมีห่อก็จริงครับแต่มันเขาห่อเพื่อนนะครับห่อเพื่อนเข้ามา
อันนั้นผมไม่ทราบครับ หมอ
ทราบครับทราบครับเมื่อกี้ทราบแล้วเนาะ
หมอมาขอแล้วครับ
เฮ้ยตลอเท่าเทียมหน่อยเท่าเทียมหน่อยเมื่อวานเขาเมื่อวานคุณยังไม่ให้เลยเท่าเทียมหน่อยครับ
เดี๋ยวกันครับไปเดียวกันนะ
มาตรฐานเดียวกัน
เมื่อวานยังไม่ได้หรอกลับไปถามพวกเองดิ
ใจเย็นใจเย็นคุยดีๆคุยดีๆเฮ้ยคุยดีๆคุยดี
ใจเย็นพี่หยองเย็น
คุยดีคุยดี
เย็น
เมื่อวานแม่งยังไม่เห็นจับเลยวันนี้มันมาเฉยเลย
คุณตลอเท่าเทียมหน่อยครับขอร้อง
หมอมาขอแล้วครับหมอมาขอแล้ว
หมอมาขอผมก็ขอหมอเลยครับ
หมอมาแล้ว
เฮ้ยชนนะชนนะเพื่อนชนนะตรงไก่
เหี้ยภาพไม่ตรง
ใช่ตรง
แล้วถอยออกถอยออกถอยออกก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง
ขอ
รถคันสีแดงเพื่อน
ผมห่อตอนนี้ยังทันไหมครับตำรวจ
นอนลงบนที่อยู่
ไม่ได้เนาะ
มันเลี้ยวซ้ายเข้ามาในสอนอเลย
ปะไอ้เหี้ย
ร้านสัก ตรง
เอาไปเลยครับหมอไปเลยครับหมอไปเลยเอาหมอไปเลยเอาแล้ว
รอบหน้าทำแบบนี้นะ
มันดิดักคัดมันดิ
อ๋อเดี๋ยวตัวลงเข้า
เอาแล้วเอาไปเลยเอา
โทษเพื่อน
มัน
เมื่อวานปล่อยลูกกูโดน
เฮ้ยหน่วยช่วยเพื่อนช่วยยังละช่วยอยู่ปะรอดยังเพื่อนอ่ะ
เคสมันอยู่เคสอยู่ที่คุกใหญ่
ตำรวจไปเลยครับตำรวจไปเลยครับมีเคสครับไปเลยมีเคสครับ ไปเลยครับไปเลยครับมีเคสครับ
พี่ตามเอาเลย
ไปเลยครับ
อย่ายืนงงครับอย่ายืนงง
แทงแม่งเลยไหม
ตอนตรงนี้เคลียร์แล้วครับ
บอสตลอน้อยนะบอสตลอน้อยนะ
ให้แล้วไง
บอสตลอน้อยนะ
ไม่แทงไม่แทงไม่แทงไอ้เหี้ยตำรวจต้องช่วยเพื่อน
พี่กำลังอุ้มอยู่น่ะ
รีไหม
โดนฮอแท็ก2 คันอ่ะ
รีของไหมเรา
ขึ้นรถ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 เร็วเร็วเร็วเซ็ต
เดี๋ยวเจอกันโรงพยาบาล
ไปดักโรงพยาบาลเลยของอะไรหมดอ่ะ
ออกมาออกมา
เฮ้ยหน่วยช่วยเคส
เขาอยู่หน้าคุกนะคุกไอ้ไม่ใช่คุกใหญ่พูดไอ้อันนี้มัน
ไอ้ละเป็นยังไงละรอดยังเพื่อนอ่ะ
อยู่พิกอยู่พิก
มันยังไม่เคลียร์บอสมันเลี้ยวมาทาง
เออมึง
อยู่บ้านเสาร์อาทิตย์อยู่บ้านเสาร์อาทิตย์
จบเกมให้ได้น้องจบเกมให้ได้
ไล่อยู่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 
โว้ยเรามาดึงตำรวจโคตรนานเลยเฮียแม่งอะไรวะ
เมื่อวานมันปล่อยพวกผมโดนห่อนะ
แม่งอุ้มเพื่อนไอสัตว์
ไอ้ฟังอยากกูว่าลงหรือไม่ลง
มันวิ่งยาวนะเหมือนวิ่งเหมือนไก่อะไอ้เหี้ยเอาไปดิ
อย่าเพิ่งหิวดิมึงแค่จอดมันเดินเพื่อน
โฮไว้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  อย่าเพิ่งลงรอเดี๋ยวสั่ง
รีบมารีบมารีบมา
ดีๆนะอย่าให้มันหลุดได้ตัว
ไหนละบ้านมันอยู่ไหนละ
ตรงไฮเวย์วิ่งอยู่
อยู่รางรถไฟอ่ะ
รถไฟเข้ารางรถไฟมันแยก
นี่เจอมันวิ่งขึ้นรางรถไฟเนี่ย ฮัลโหลมันวิ่งขึ้นตู้รางรถไฟมันเฮ้ยมันขึ้นหลังคามันขึ้นหลังคา
มันกำลังขึ้นนะมันกำลังขึ้นนะ
ต้องเล่นวะเดี๋ยวจังหวะนี้ต้องเล่นปะ
ลงเลยลงเลยเกี่ยวเลยเกี่ยวเลยเกี่ยวเลยไปต่อกันได้
กะส่งไฮเวย์นะ
เดี๋ยวมันลงมาเดี๋ยวมันลงมา กะส่งไฮเวย์
มันขึ้นไม่หมดหรอกมันขึ้นไม่หมดหรอก
เกี่ยวไปเลยเกี่ยวไปเลยเดี๋ยวมันก็ลงมาไฟ
ตาสุดท้ายหัวซุกหัวซุนเนี่ยมันเฮดไอ้เหี้ย
ไอติมนะไอติมนะเพื่อนไอติมนะเพื่อนไอติมนะไอติมนะ
หนีทำไมอ่ะไอ้เหี้ย
ศพลงมา
หนีทำไมไอ้สัตว์หนีทำไมเอ้ย
เล่นขวาเล่นขวาหน่อยเล่นขวาหน่อยเล่นขวาหน่อยใจเย็น
เวเลยโรงพยาบาลเวเลยโรงพยาบาลมานี่มานี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ไอเวเลยโรงพยาบาล
เอาต่อไปต่อไปต่อไป
ฟังเสียงไอเทลนะฟังเสียง
คือเพื่อนด้วยนะเว้ยช่วยเพื่อนด้วยนะมาด้วย
ก็ได้เห็นป้าบนตู้มาด้วยตู้คนนึงเนี่ย
ปนดิปนดิทำทุกทางอยากจะแพ้ตายกันจอกทำทุกทางไม่อยากให้ตัวเองแพ้อ้างทุกอย่างอ้างทุกอย่างเอาทุกเม็ดกูต้องไม่แพ้เลยเองกูต้องไม่แพ้กูต้องไม่แพ้กูทำทุกอย่างเลยเอาทุกอย่างอะไรอะไรที่ได้เปรียบเอาหมดเราต้องไม่แพ้เว้ยเดี๋ยวมัน
เอามีดอะมีดอะมีด
ต้องไม่แพ้เว้ยเดี๋ยวมันต้องไม่แพ้ ต้องไม่แพ้เว้ยทำทุกอย่างเว้ยทำทุกอย่างเว้ยอะไรมีเรา
เชียร์เปลี่ยนมีดหน่อย
เอ้ยกดปล้นกดปล้นเองกดปล้นเอง กดปล้นเองเฮีย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงฟังกูดึงศพออกไปไกลเลยดึงศพออกไปไกลไอ้เหี้ยก่อนมันจะวิ่งมาถึงศพอ่ะไอ้เหี้ยเราได้ฟรีอีกกลุ่มนึงอ่ะข้างบนน่ะมึงดูอย่างโง่เลยสัตว์
มึงฟังกูมึงฟังกูไปใต้สะพานนั่นน่ะ ไปใต้สะพานไปใต้สะพาน
มันจะเรียกตำรวจ
ไม่ยังมึงดึงศพอ่ะไปหาไปตรงอื่นไหมให้ตำรวจไปตรงอื่น
ไอ้เหี้ยแล้วแบบผู้ชาย
ก่อนมันจะ
มีเวลา
แล้วมึงก็มา
มีรถไอ้เหี้ยต้องรีบ
เอ้ยมันคืออะไรอ่ะเอ้ยมันคืออะไร
ไปเรื่อยๆไอ้เหี้ย
ไอ้ระวังเป้าไว้ด้วยนะเซนนั้นเซนนั้นเซนนั้นเป้าเลยเป้าเลย
ใต้สะพานใต้สะพาน
เดี๋ยวเพื่อนมันไปรีเดี๋ยวเพื่อนไปรีเดี๋ยวเพื่อนมันไปรี
ขึ้นตึกได้นะมันขึ้นตึกได้นะเพื่อน
เฮ้ยไกลไปเปล่าไอ้เหี้ยถ้าไกลแล้วถ้ามันไปรีแล้วถ้าไฟตรงนี้อ่ะ
ไม่มีรถบอสไม่มีรถไม่มีรถ
ไม่มันมีตัวติดคุกอยู่ที่มันเกมอ่ะไอ้เหี้ยอย่าลืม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 
บอสมาที่มาข้างบนหน่อยดิ
เฝ้าหลังบ้านทำที่นะหลังบ้านอ่ะ
บอสขึ้นมาข้างบนหน่อยแบ็คขึ้นมาข้างบนหน่อย
ไปยังไงอ่ะอ๋อ
เบลลี่ค่ะ เบลลี่ขาตายบ้าน
เดินไปยืนไปข้างหน้าไปยืนข้างหน้า
เบลลี่ขาตายบ้านเลย
เยี่ยพวกเยี่ยที่เป็นคนไม่ชอบ
ฟังกูมานี่เอารถมาตรงนี้เห็นป่ะเห็นซอกนี้ป่ะซอกนี้ป่ะนี่ขับรถมาหน่อยคันนึงใครก็ได้ นี่ตรงเนี้ยมันจะมีซอกแล้วปีนขึ้น
คอมอยู่พี่คอมอยู่พี่
ขอมีดแบบว่า
ฮัลโหลขอรถคันนึงดิใครก็ได้เนี่ยตรงเนี้ย
ให้อยู่ไหม
มาแบ็คพี่มา
เอารถให้มันลงไปในซอกอ่ะแล้วก็ปีน
แม็กมันไม่มีบันไดขึ้นอยู่ดีเปล่า
ไม่มีมันขึ้นได้มันขึ้นตึกได้สวย
มันปีน
เฮ้ยมันขึ้นได้มานี่พวกมึงเห็นพอป่ะมึงเห็นพอป่ะ
ขวามือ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 เห็นปะ ขึ้นเลยอย่าเพิ่งเล่นนะขึ้นเลยอย่าเพิ่งเล่นนะกูขึ้นได้นะ
ไม่อย่าเพิ่งใจเย็น
ลงมาลงมาลงใครโดนด้วยวะลงมา
ใจเย็นเดี๋ยวมึงโดนกักเองเพื่อนใจเย็น
เฮ้ย มาดิมาดิมาดิ
มันลนลานแล้วไม่รู้จะทำอะไรมันลนลานจัดอะ
บ้าครับมันทำอย่างนี้ได้ที่แบบ
เอ้ยมาขี่รถขึ้นมาได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หรอก
แบบอยู่กลาง
เกียวพี่เกียวให้มันลงร่องให้มันลงร่องได้ป่ะพอดีอ่ะ
พี่เมย์หนูคิดว่า
มันทำไม่ได้นะเนี่ย
มึงที่เกตเรียกนายกดิ ให้มันเตือนมันดิให้มันเตือนมันดิ
นี่มาเหยียบรถขึ้นมาเห็นไหมมาเห็นไหมเห็นรถขึ้นมาเห็นรถป่ะ
เจ
เห็นรถไหม
ไปเลยไปเลยมึงหยิบโทรศัพท์ถ่ายรูปไอ้เหี้ยนี่มาสักรูปดิไอ้ที่มันยืน
รถกูขึ้นมาแล้วนะเว้ยเอาไหมเอายัง
เอ้ยใจเย็นขึ้นมารอก่อน
โหก่อนโหโหโห
โหโหขึ้นมาขึ้นมาเล่นมีดนะเว้ยเพื่อนเล่นมีดนะ
ขวามือขวามือ
มันมีอีกชั้นนึง
โอ้มีชั้นหนึ่งไอ้เหี้ย
มันขึ้นไม่ทัน
เฮ้ยมึงที่เกตเรียกนายกดิ ให้มันเตือนมาหน่อยดิเล่นอะไรอ่ะ
มันลงแทงน้ำ
แต่คอมมันก็ทำนะพี่
เราทำเยอะนะ
กูจะข่าว
ไม่ใช่แพ้นี่เป็นหมาเหี้ยสู้กูไม่ได้นี่เป็นหมาเลยเหี้ยเป็นสายเป็นลี
กูเหินลอยไปชนมันเป็นไรป่ะ
อย่าเลยทำอะไรไม่ได้เว้ยทำอะไรไม่ได้ไอ้เหี้ยเตือน
ทำอะไรไม่ได้บอสเราก็เคยทำ
เราก็ทำเหมือนกัน
เฮ้ยมึงรอแป๊บเดียว รอแป๊บเดียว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 มึงรอแป๊บเดียวเดี๋ยวมันโดนระเบิดวงนัวแน่รอแป๊บ
ระวังมันวิ่งไปจุ่มตรงนั้นเว้ย
ไอ้นั่นเล่นข้างบนหลังบ้านของพี่บ๊อบนะกูอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยมันไฟแยกว่ะไอ้บ๊อบไม่คุ้มนะเว้ย
ไม่ถ้าสมมติมันมาเล่นตรงผมอะบอสโถมมาเลยคนมันน้อยกว่าเราเยอะเลย
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเดี๋ยวมันก็ดันขึ้นมาบอส
มีบันไดหลายคันเลยมันหยิบมันขึ้นไปอยู่
ทำแรมให้กูหน่อยเดี๋ยวกูเสียตัวบันไดแหละ
ให้ไปทางขวาไหมมันจะได้เปรียบนะเว้ยเราแยกกันอะ
แบรี่เฝ้าอยู่
หลังบ้านศพมี
พี่หยางทำแรมไม่ได้เดี๋ยว
ระวังมันวิ่งไม่มึงระวังอย่างเดียวคือมันโถมลงไปเอาเคสอะ
ตรงไหนเทล
เนี่ย ไอ้พลอยตกสายมือไอ้พลอยตกสายมือเพื่อน มันตก
ลงไปข้ามนี่ลงไปข้ามนี่ กลับเลยก็ได้ไม่มีทางขึ้นต่อละกูดูละ
ปีนไปไหนมันปีน
ได้ยินเสียงรถข้างบนนะมึงระวังมันมาจุ่มหลังบ้านนะ
นี่ตำรวจ28เองนะเว้ยไอ้เหี้ย
ทำอะไรไม่ได้เพราะดูมันทำ
ปล่อยมันเซ็ตไหมล่ะ
อยู่ตรงนี้มี10 ศพนะพี่
ระวังมันจุ่มนะ
มีกี่ศพนะ
10 ศพ
10
ไม่
ศพ10 ศพ
หมอมันไม่ได้บอกว่าไฟไม่จบได้ปะไฟยังไม่จบ
เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้
เออบอก
เหลี่ยมไปเลย
ไอ้ไฟยังไม่จบมัน
ไฟยื้ออยู่ไฟยื้ออยู่
มันยื้อเองมันยื้อเอง
บอกมัน
ออกแล้ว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 
แล้วไฟลานจอดรถลานจอดรถลานจอดรถ
เร็ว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 
วิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิลานจอดรถเพื่อนไปเจอเลยลงดิ
ดูบางมากเลยนะมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย ศพระวังศพระวังมันตายเยอะศพระวัง
เอาศพมา
เอ้ยเดี๋ยวกูไปเอาศพกันให้ไม่ต้องรีบเดี๋ยวกูไปชุบให้ดูบ้านด้วยนะ
ไปไปอุ้มไปอุ้มไป
ทำศพหน่อยเอาศพแบบหน่อยหลังบ้าน
เราอยู่ในตึกนะ
ไม่ต้องเอาศพแบบไม่ต้องเอาศพแบบคือแล้วคือแล้วคือแล้วเป็นมีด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 เพื่อนแบบนี้
ศพอยู่ในใต้ตึกพี่อยู่ในใต้ตึก
โอ้ยเฮีย
ใต้ตึก
ฟังกูกลับมาเล่นหลังบ้าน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 มันมาจม
พี่หยองสองศพพี่สองศพ
ตัวบอกด้วยตัวบอก
เพื่อนเราเอาตึกคนหนึ่งนะ
ตอน
ตาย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 
เราไปสองไฟแล้วมึงกลับมาหลังบ้านได้ไหมมึงกลับมาหลังบ้าน
เป็นมีดอย่างเดียวดึงศพดึงศพซ้ายมือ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 
ไปกลางไปกลางมาตรงถนนได้ไหม
ดึงศพซ้ายมือดึงศพซ้ายมือดึงศพออกจุ้ง
ไปกลาง
ดึงศพออกดึงศพออกดึงศพออก
ชูไปเมเจอร์หน่อยชูเมเจอร์หน่อย
ตายดิเหี้ย
หัวดำไอ้เหี้ย
ทำศพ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 ศพซ้ายทำศพซ้าย
เฮ้ย
ตายดิสัตว์
ผมชุบไปได้ในตึกผมชุบไปแล้ว
พวกมึงจะฝืนทำไมวะพวกมึงเหนื่อยปะกูถามดิเหี้ยเหนื่อยไหมไอสัตว์
ยัดมีดอย่างเดียว
กูไล่ให้กูไล่ให้ไปเฝ้าศพเฝ้าศพเฝ้า
เอ้ยมึงเยอะๆกูว่าไปมึงน่าจะเก่งกว่านี้
เหนื่อยปะเหนื่อยไหม
กากเลย
เหี้ยฝืนแล้วเหนื่อยไหมไอสัตว์
ขับรถมาจากขวาคนนึงดิ
ไฟยังหม่ำไอ้สัตว์
ขับรถมาขวาคนนึงขับรถมาขวาคนนึงเพื่อนฟังกูขับรถมาขวาคนนึง
มาไอ้มาเลยไปยังไม่หมดยังไม่หมดเอาเดี๋ยว
เฮ้ยมึงไปเติมตรงกลางก่อนตรงกลางยังไม่เคลียร์เพื่อนตรงลานจอดรถอ่ะ
เล่นมีด
เก่งอะมึง
คุยตายดิ
เก่งอะเหี้ยอย่างบางเลยคุย
ลานจอดรถลานจอดรถรีบปิดเพื่อน
มาดิมาดิมาดิ
เหี้ยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยเลสเหี้ยอะไร
ตายควายกระจอก
มันยังข้ามตายตายกระจอก
มึงตีดิ
มีด
ตายปะตายปะ2-1ตายไหวไหวไหม
พี่กา
ไหวปะ
ผมไม่ช่วยเดี๋ยวผมไปหาทุกคนก่อน
อุ้ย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 ถึกจัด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 เลยอุ้ยเก่งมากเก่งมาก
เพื่อนอยู่บนตึกนะ
ตายเก่งมากแต่ก็ตายเหมือนเดิมไอ้เหี้ยเก่งมากเก่งมากเก่งมากตายสัตว์ไอ้เหี้ย
หมดเลยมึงเจ๊หมดเลยพวกมัน
ชนะมึงกูใช้ดีเอ็กกูยังชนะพวกมึงไอ้กากเว้ยไอ้เหี้ยบางตัวมีเพนยังทำอะไรกูไม่ได้เลยกระจอก
ข้างล่างเคลียร์ยัง
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเช็คมันเดี๋ยว
มันออกคอยมีปะ
มันยังขับไล่ชนอยู่เพื่อนมันยังขับไล่ชนอยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปเหิน
มันอยู่ในตึกมันอยู่ในตึกมันอยู่ในตึก
นับดินับดิ
มันเหินขึ้นตึกได้ปะวะ
น่าจะเกินน่าจะเกิน
เข้าแล้ว
มันไล่บัมนะมันไล่บัมนะ
18
เตต้าสีดำเหลืองแดงอ่ะ หน้าโรงพยาบาล
เอาอะไรไหมเอาอะไรไหม
ถือศพเพื่อนถือศพ
เย็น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 
ฟังนะถือศพอย่าเพิ่งปล้น
เฮ้ยได้อยู่นะว่าได้นะว่าได้นะ
พอไหมหาเพื่อนให้เจอดิ
กี่เคสเข้าๆดิประมาณ18หรอ
ลุงเห็นตึกข้างโรงพยาบาลปะ
เฮ้ยมันอยู่ใต้ตึกไอ้เนี้ยเนี่ยมันอยู่ใต้ตึก
ตึกไหน
ตึกด้านข้างโรงพยาบาลอ่ะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วมาเล่นกับกูมาเล่นกับกูมันจะโดด
ข้ามมาดิข้ามมาดิ
ไฮเวย์
มันโดดลงไปไฮเวย์
โดดลงไปแล้ว
ตายปะน่ะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ทำอะไรเลยขอเวลาหมอ
ไอ้มึงถือศพ
ขับรถลงไปไฮเวย์คนนี้ขับรถลงไปไฮเวย์
มาถือศพมาถือศพ
เนี่ยที่ผมอยู่กับมันเนี่ยอยู่ข้างหลังข้างหลังโรงพยาบาลเนี่ยไฮเวย์
ต้องคามบันไดไว้ตัวนึงนะตรงโรงพยาบาล
เฮ้ยศพเหลือเต็มเลยนะเพื่อนเร็วๆดิ
ใครไม่ได้ทำอะไรมาถือศพเร็ว
จะไปเอาตัวหลุดทำเหี้ยอะไรกูจัดการเองตัวหลุดอ่ะ
เฮ้ยมาถือศพเพื่อน
มึงบอกเพื่อนเข้าวอให้หมดดิศพเหลือนะเว้ยศพเหลือนะ
ไปถือศพไปถือศพเร็ว
ๆถือศพมาถือศพ
กูเห็นใคร
เฮ้ยดูให้ด้วยนะว่าหมอมาขอศพยังดูให้ด้วย หมอมาขอยัง
เร็วๆเร็วๆขอไว้ขอไว้
ถ้าหมอมาขอไว้ขอไว้
10 นาที
เนี่ยมึงสัตว์
อีกแค่แต้มเดียวไม่มีปัญญาทำหรือวะกูงงอ่อนให้ขนาดนี้แล้วไอ้เหี้ยกากเอ้ย
วันแรกสองวันแรกเราไม่ได้เล่น story นานด้วยเพื่อน
โคตรเหนื่อย
ถูกเราเล่นกลัวเกินใช่เราเล่นแบบโลกๆกลัว
ที่เราเหนื่อยมาทั้งคืนอ่ะนี่แหละ
ไอ้เหี้ยเมื่อคืนโคตร
ไอ้เหี้ยน้ำตาจะไหลไอ้สัตว์
ต้องเรียกว่า
ตำรวจว่ากูจะเกม
เกมไปดิไอ้โง่
โง่
อยากรอดอ่ะ
ไอ้มีตังค์มั้งวะติดลบ4,000ขอหน่อยดีปิด
ผมโง่ที่สุดใน LK แรงหนึ่งไอ้เหี้ยเทล
แป๊บนึงใคร
บอยผมสองเอ๋อนะ
เอารถแก๊งไปกับรถพี่ท็อปเอามาคืนหน่อย
เฮ้ย
มาเพื่อน
เฮ้ย
อยากรอดอ่ะ
ไอ้มีตังค์มั้งวะติดลบ4
เฮ้ยไม่ใช่คันละหลักแสนหลักแสน
บ้านหลังเล็กอะพี่ที่หน้าบ้าน
ฝันอยู่บอกว่าไอ้เหี้ยได้รอยยิ้มก่อนแข่งเว้ย
มากเพื่อนพวกมึงเก่งมาก
กำลังใจจัดกำลังใจจัดไอคอมขอตังค์หน่อย
เฮ้ยพรุ่งนี้ให้พักวันเดียวนะให้พักวันเดียวนะหลังจากนี้ซ้อมยาวนะ
ฮัลโหลฮัลโหลครับบอสผม ID 964ครับ
รอครับรอครับกูว่าต้องมีไอ้ตัวมั่วไม่ได้อุ้มเอ๋อมาเอาตังค์กูแน่เลยเนี่ยไอ้เหี้ย
มันงอแงมันงอแงมันเฮ้ยใครไม่รู้งอแงหน้าสภา
ครับวันแรกครับ
472 472 5,000
ใช่ใช่เขาเต็มบบจัดเลย
รอนานหรือเปล่าครับคุณบอล
มีของอยู่เลย
ทำไมสีหน้าดูไม่ค่อยดีเลยครับ <laughs> ร้อน
ก็ต้องสีหน้าไม่ดีดิจะให้สีหน้าดีได้ไง คนชนะก็ต้องดีใจครับคนแพ้ก็ต้องงอมดิเรื่องปกติป่ะ
ขอโทษด้วยนะครับวันนี้ที่ให้รอนาน
ไม่ได้ซีเรียสครับก็จบแล้วนี่
<laughs> งงจัด
จีจีครับจีจีสนุกครับสนุกขอบคุณครับมีสภามีอะไรต่อไหม เอ้ยก๊อฟไปไหนแล้วน่ะ
รับตังค์ก็ได้ปิ้งรับตังค์เลยก็ได้
เปล่าคุยกับหญิงอยู่เปล่า
อะไรนะครับ
รับตังค์เลย รับตังค์ไอ้โง่
เดี๋ยวต้องรับที่แต่สภามา
โอเค น่าจะมีปัญหาหรอมั้งเรื่องตังค์แต่มันเฮ
มันสตังค์อยู่กับสภาแล้ว
ใช่ครับ
น่ามีอะไรแล้วมั้งจะไม่ไปคุยกัน
ไปนอน
ไปละ
นอนสักที
ว่าไงวะเดี๋ยวน้อง
ขอบคุณครับ LK ขอบคุณครับบอส
สนุกมากครับสนุกมากขอบคุณครับ
เรามีเดี๋ยวเรามีคุยใช่ไหมพี่แลน
ไม่เกี่ยวกูแตกคามือ
กูนับแค่เคสที่แบบมึงเข้าใจไหมว่าแบบ แค่3เคสแรกอ่ะเออใครที่มือ
ผม
บอสสาระผม
โอ้โห
อยู่ตังกันใหญ่เลยดิไอ้เหี้ย
ผมเอาเมื่อวานก็ได้บอสผมเอาเมื่อวานก็ได้
ไอฟูมาเอาก่อนฟู
วันนี้สิบอส
วันนี้ไม่ให้ไม่เอาละวันนี้เอาไอฟู
เมื่อวานผมด้วยบอสสาระ
วันนี้มันต้องมิมนะบอส
นี่อย่าเหลี่ยมนะเว้ยถ้าเหลี่ยมตังกูหมดเปล่านะ
เรื่องสาระได้เช็คหลักได้
อ่ะต่อคิวต่อคิวต่อคิวไม่อย่าเหลี่ยมนะกูจนเลยนะมึงเหลี่ยมอ่ะ
ผมเอาไป
ผม
เอาโทรศัพท์ให้กูเอาโทรศัพท์ให้กูหน่อยใครมีโทรศัพท์เอาโทรศัพท์ให้กู
เลขแรกครับบอส
85บอส485เงินไม่
538
กูอุ้มเป็น10
538
491
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้เฮ้ยแมงวันตอมกูไอ้สัตว์แป๊บนึง
538อ่ะ
แมงโมวินบอลไปหมดเลย
เอาไป
เอาโทรศัพท์มาสิไอ้สัตว์ดาน